เตรียมตัวสำหรับการเปิดตัว vivo V หกสิบ อี ที่อินเดียในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ รุ่นนี้มาพร้อมกับสีที่เป็นเอกลักษณ์ และสเปคที่น่าตื่นตาตื่นใจ จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่กำหนดไว้แล้ว แต่เราได้รับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสเปค และคุณสมบัติของมือถือนี้อย่างละเอียดมากขึ้น vivo V หกสิบ อี จะมาพร้อมกับสี Elite Purple และ Noble Gold ที่สวยงาม และเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งเป็นเพียงเริ่มต้นของความน่าตื่นตาตื่นใจที่รออยู่มีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ หกพันห้าร้อย เอ็ม เอ เอช ที่สามารถชาร์จเร็วถึง เก้าสิบ ดับเบิลยู และมีระบบ ไอ พี หกสิบแปด หกสิบเก้า ที่ทนน้ำและทนฝุ่น ทำให้มือถือนี้เหมาะสำหรับการใช้งานทุกที่ทุกเวลา สำหรับกล้องจะมีเลนส์หลัก สองร้อย เอ็ม พี ที่สามารถถ่ายภาพคุณภาพสูง และมีการปรับขนาดภาพได้อย่างง่ายดายรวม ถึงกล้อง Ultra Wide ที่สามารถถ่ายภาพกว้าง และสะท้อนวิวสวยงามได้อย่างเต็มที่มีไฟออโรไลท์ที่สว่างและสวยงามทำให้การถ่ายภาพในคืน หรือสภาพแวดล้อมแสงแรงไม่เป็นอันตราย และนี่คือสิ่งที่ทำให้ vivo V หกสิบ อี จะเป็นเครื่องถ่ายรูปที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งกล้องหน้าของมือถือนี้มีคมชัดสูงถึง ห้าสิบ เอ็ม พี ทำให้การสนทนาผ่านวิดีโอหรือการสแกนบาร์โค้ดเป็นเรื่องง่าย และยังมีฟิลเตอร์สี่ฤดูกาลแบบ เอ ไอ Four Season Portrait ที่สามารถปรับเปลี่ยนสไตล์ภาพถ่ายให้เหมาะสมกับฤดูกาลต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย แต่นี่ไม่ใช่ทุกสิ่งที่มีให้เลือกซอฟต์แวร์ของ vivo V หกสิบ อี จะมี Funtouch OS สิบห้า บน Android สิบห้า ที่สามารถอัปเดตได้ตลอด สาม ปี และมีการรักษาความปลอดภัยด้วยแพทที่อัปเดตตลอด ห้า ปีทำให้มือถือนี้เป็นเครื่องที่ปลอดภัย และมีความน่าเชื่อถือสูงสุด เพียงแค่คิดว่าการเปิดตัวอย่างเป็นทางการจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้แต่เราได้รับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสเปค และคุณสมบัติของมือถือนี้อย่างละเอียดมากขึ้นทำให้เราเป็นเหมือนกำลังเดินเข้าไปในสวรรค์ของมือถือสมาร์ทโฟน แต่นี่คือสิ่งที่เราได้รับรู้จากการเปิดเผยเพียงเล็กน้อย และเรายังคงรอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ที่จะเป็นวันที่เราได้รู้จักกับ vivo V หกสิบ อี อย่างละเอียดมากขึ้น คุณคิดว่ามือถือนี้จะมีคุณสมบัติอะไรบ้างที่ทำให้มันเป็นเครื่องที่น่าสนใจ และคุณคิดว่ามันจะมีความสำเร็จในการติดตามใจคนรักมือถือสมาร์ทโฟนไหม มาถามตัวเอง และแบ่งปันวิวและความคิดเห็นของคุณในการเปิดตัวนี้ด้วยกัน